สวัสดีครับวันนี้อยู่แอป Royal Casino นะครับในส่วนของวันนี้ผมเหลือชิปไม่ถึงแสนนะก็จะมาปั่นในส่วนของ วงล้อแล้วกันนะครับในส่วนของตัวนี้มันจะมีระดับ VIP นะครับเนี่ย ถ้าจะปั่นฟรีวันมันได้วันละครั้งนะถ้า V0 ถึง V9 นะครับถ้า V10 ขึ้นไปก็ ปั่นฟรี2ครั้งนะครับ V15 ขึ้นไปก็3ครั้งนะในส่วนของปั่นแบบใช้ชิปนะครับทีละ 30,000 ก็ V3 ถึง V4 ก็1ครั้งนะครับ V5 V6 ก็2ครั้ง V7 ถึง V11 ก็ได้3ครั้งนะครับ V12 ถึง 14 ก็4ครั้งนะ V15 ถึง 17 ก็5ครั้งครับส่วน V18 ถึง 19 10 ครั้ง V20 ขึ้นไปก็20 ครั้งนะครับแต่ว่าเอาจริงๆผมก็ยังไม่เคย มีใครได้แจ็คพอตแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะผมดูใน YouTube อะไรต่างๆก็ไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่าหลักๆที่เคยได้นะก็ 100,000 ชิป แล้วก็ 80R นะครับแต่ว่าแต่ก่อนมันเป็น 120R นะเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเหลืออยู่ที่ 80 นะครับ โอเคเราก็ไปหมุนกันเลยดีกว่าก็คือหมุนตามโควต้าแต่บางทีมันก็คุ้มบางทีก็ไม่คุ้มนะถ้าได้ 100,000 ชิปก็คือผมก็ถือว่าคุ้มนะเพราะผมหมุนได้แค่3ครั้งนะครับอ่ะโอเคหมุนไป แต่ถ้าได้ 1R เนี่ยโหวันคือซวยมากครับ โอ้เกือบโดนไป 1,000 นะ อ่ะหมุนเข้าไปมันจะ โอ้โหไม่น่าจะเข้ารอบถึงอ่ะได้ 5,000 ครับรอบแรกขาดทุนไป อ่ะเราก็หมุนตามโควต้าครับ อ่ะหมุน โอ้โหเกือบไปเกือบได้ 5,000 อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราเข้าวงในได้อีกรอบหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่ได้ 5,000 ครับ คือมันฉิวเฉียดจะได้แจ็คพอตอะไรมันให้ลุ้นเฉยๆอะ แต่ว่าโอกาสได้น้อยมากน้อยมาก ผมก็ยังไม่เคยเห็นใครได้เลย อ่ะ โอ้โห 5,000 อีก นี่ครับ 5,000 3 รอบติด <laughs> หมุนไป 90,000 ได้มา 15,000 นะครับขาดทุนไป โอ้โหอันนี้ผมก็ค่อยไปปั่นคลิปใหม่ ตอนนี้ผมเคยแข่งยิงปลา2คนนะครับ ก็ได้ที่35ได้ 60,000 มานะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ ปั่นวงล้อแล้วก็สามารถปั่นได้นะบางทีมันก็คุ้มบางทีก็ไม่คุ้มนะครับแต่ว่าแจ็คพอตเนี่ย คือเราไม่ได้อยู่แล้วเราไม่ต้องหวังอะไรนะครับก็หมุนแค่เอาตามเนี้ยเอา 100,000 ชิปก็พอแล้ว อ่ะยังไงก็ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ